สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel MushroomBOYii วันนี้เราอยู่กันในเกม Zelda Tears of the Kingdom เนื้อหาในวิดีโอนี้นายหัวเห็ดจะพาท่านผู้ชมไปทำภารกิจกล้องถ่ายรูป หากท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย หลังจากที่เราได้รับภารกิจกล้องถ่ายรูปมาแล้ว ตำแหน่งที่เราต้องไปจะอยู่ทางใต้ของหอคอย Lookout Landing เมื่อเรามาถึงเราจะพบว่าเป็นหลุมขนาดใหญ่ให้เรากระโดดไปยังพื้นที่ด้านล่างได้เลย เมื่อเราลงมาถึงด้านล่างแล้ว เราจะพบกับ เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่ข้างบอลลูน ให้เราเข้าไปคุยกับเขา เขาจะบอกทางกับเราว่าล็อบบี้มุ่งหน้าไปทางไหน ให้เรามุ่งหน้าไปที่รากของต้นไม้ที่ส่องแสงตามที่ เอ็น พี ซี ได้บอกกับเราหากเจอทางที่มืดมากๆ ให้ใช้เมล็ด Brightbloom Seed ปาใส่พื้นที่หรือกำแพงหรือใช้ธนูยิง เพื่อทำให้พื้นที่สว่างขึ้น ให้เราเดินตามทางไปเรื่อยๆ เราจะพบกับรากไม้ขนาดใหญ่ให้เราทำการสำรวจที่รากไม้เพื่อปลดผนึก พื้นที่โดยรอบก็จะสว่างขึ้น และจะเป็นการเปิดแผนที่ในชั้นใต้ดินด้วย หลังจากที่เราปลดผนึกรากไม้แล้ว เราจะพบกับล็อบบี้ที่ยืนอยู่ข้างๆต้นไม้ด้วย เมื่อเราคุยกับเขา เขาจะอัปเกรดพูล่าแพดของเราให้มีฟังก์ชันการถ่ายรูปขึ้นมาด้วยและล็อบบี้จะสั่งให้เราถ่ายรูปรูปปั้นที่อยู่ใกล้ๆเอาไว้ หลังจากที่เราถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกลับไปส่ง quest กับโจซาที่ Lookout Landing ได้ เมื่อเรามาถึงหอคอย Lookout Landing แล้ว ให้เราไปคุยกับโจซาเพื่อส่ง quest และ quest กล้องถ่ายรูปก็จะจบลงหากท่านผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นายหัวเห็ดด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี หน้านายหัวเห็ดจะพาไปหาอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า